ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วล่ะครับ เราจะได้รู้กันแล้วว่าน้องๆจากจุฬาภรณ์เพชรบุรี และน้องๆจากสวนอนันต์วิทยาสุโขทัยพวกเขาจะสามารถถล่มตึกด้วยประทัดเพียงสิบนัดได้หรือไม่ โดยกติกามีอยู่ว่าน้องๆจะต้องถล่มตึกด้วยประทัดสิบนัด โดยหากความสูงของตึกที่เหลืออยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรรับ ยี่สิบ คะแนนเต็ม หากเหลือสูงเกินกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรคะแนนจะลดลงตามลำดับ และหากก้อนอิฐกระจายออกนอกวงกลมรัศมี หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่งถึงห้า ก้อน ตัด หนึ่ง คะแนน หากกระจายเกินกว่า ห้า ก้อนขึ้นไป จะถูกตัดคะแนนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยการตัดคะแนนสูงสุดอยู่ที่ สิบ คะแนน ถ้าก้อนอิฐกระจายเกิน ยี่สิบ ก้อน ตอนนี้เรามาดูการถล่มตึกของน้องๆจากจุฬาภรณ์เพชรบุรีกันก่อนครับ โดยน้องๆจะทำการใส่ประทัดเข้าไปในกระบอกเหล็กก่อนจะปิดให้มิดชิด แล้วอาศัยแรงระเบิดที่มีมากขึ้นทั้งสี่กระบอก เป็นตัวกระแทกเสาของตึกทั้งสี่ต้น แล้วจากนั้นกลไกระบบที่สองที่อาศัยคานดีดจากการระเบิดของประทัดในกระบอกทั้งสองข้าง ไปผลักเสาบริเวณฐานทำให้ตึกพังทลายลงมานั่นเองครับ
มาที่ห้องปฏิบัติการของจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีนะครับและตึกที่จะถล่มก็อยู่ด้านหลังเรียบร้อย อุปกรณ์ตอนนี้ทุกอย่างพร้อม การจุดระเบิดทำยังไงฮะ
ก็สับสวิตช์
สับสวิตช์สับสวิตช์นะครับอย่าทำให้ตกใจนะรอสัญญาณนะครับก่อนสับสวิตช์นะครับคณะกรรมการครับมีหูฟังมีแว่นตาคุณไดพร้อม กรรมการทุกท่านมีแว่นตากันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับมา
เอาละครับตอนนี้ทุกคนนั้นก็ต้องอยู่ประจำที่ที่เราจัดเอาไว้ให้แหละครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการระเบิดนั่นเองแต่ด้วยการทดลองที่น้องๆมั่นใจว่าการกระจายของก้อนอิฐนั้นจะไม่กระเด็นออกมาจากวงกลมรัศมี หนึ่งจุดห้า เมตรอย่างแน่นอนก็ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าพวกเขาจะทำได้จริงๆหรือไม่
ถ้าพร้อมแล้ว
เอาละครับสิ้นเสียงสัประยุทธ์เมื่อไหร่น้องๆเพียงแค่กดปุ่มเปิดสวิตช์เท่านั้นการระเบิดก็จะเริ่มต้นขึ้นมาตามดูกันครับว่าจะถล่มลงมาได้อย่างราบคาบหรือไม่
สัประยุทธ์ครับ
เอาละครับกรรมการของเราก็ต้องรอลุ้นอยู่ข้างหลังกำแพงนี่แหละครับ
สาม สอง หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้เอาละครับเรียบร้อย
ของจริงอันตรายครับของจริงอันตราย
ถือว่ากระจายไม่เยอะนะครับตอนนี้ถ้าดูการกระจายอย่างเดียวนะครับที่จะหักคะแนนไม่เยอะนะฮะ แต่ความสูงยังเยอะอยู่นะครับ
โอ้โหจากที่เห็นนี่ถือว่ามีก้อนอิฐกระจายอยู่เยอะทีเดียวครับและความสูงนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเกิน ยี่สิบเซนติเมตรอย่างแน่นอน จากภาพช้านี่จะเห็นได้ว่ากลไกที่ได้วางเอาไว้ว่าการระเบิดชุดแรกนั้นจะต้องระเบิดพร้อมกันหมดแต่กลายเป็นการระเบิดถึงสี่ครั้งด้วยกันครับซึ่งต้องบอกว่าการใช้ชนวนดินปืนเป็นตัวหน่วงเวลานั้นถึงจะตัดให้มีความยาวเท่ากันแต่ก็ไม่สามารถไปจุดระเบิดได้พร้อมกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ในส่วนของคานดีดนั้นทำออกมาได้อย่างดีทีเดียวครับการระเบิดของคานทั้งสองฝั่งนี่ทำได้พร้อมกันแต่ก็เป็นการทำลายเสาไปได้เพียงแค่สองต้นเท่านั้นครับ และเท่าที่ดูจากสภาพทั้งหมดตอนนี้น้องๆคงต้องมาลุ้นกันแล้วแหละครับว่าจะได้คะแนนไปหรือไม่
นี่เลยนี่เอาเป็นฝูงเลย
อ้าวมาครับวัดความสูงก่อนเลยความสูงอยู่ที่กี่เซนครับมาดู อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามอยู่แถวๆนี้นะครับคือเกินสี่สิบอยู่ระหว่างสี่สิบถึงห้าสิบนะครับตอนนี้มีคะแนนไปก่อนครับห้าคะแนน
นี่
อ้าวน้องๆลองนับก้อนอิฐที่มันกระจายอยู่ข้างนอกซิ ลองนับดูเอาด้านหลังก่อนด้านหลังก่อน
เชิญ
ด้านหลังก่อนนะฮะ กี่ก้อนครับที่นับเป็นก้อนได้
สองครับ
สองอ่ะ
สองสองครับ
สองไหมตัวนี้
สามก้อน
สาม
ด้านนู้น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สี่ห้าหก เจ็ดแปด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
สิบแปดอันนี้ นับไหมครับ
ไม่นับครับ
สิบเก้า
สิบเก้าครับ
สี่
ยี่สิบครับ
สิบเก้าครับยี่สิบครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเกินยี่สิบครับ
โอ้โหถึงจะได้คะแนนจากความสูงของตึกที่เหลือมาห้าคะแนนก็ตามแต่นับอิฐที่กระเด็นออกมานี่เกินยี่สิบก้อนแบบนี้ก็ถูกตัดคะแนนที่สิบคะแนนครับทำให้จุฬาภรณ์เพชรบุรีไม่ได้รับคะแนนในการทดลองครั้งนี้ไปเลยครับ ต่อไปก็ต้องมาตามลุ้นกับโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาสุโขทัยกันบ้างเลยเหรอครับว่าจะมีคะแนนติดมือไปบ้างหรือไม่ น้องๆจะใช้การระเบิดของประทัดในกระบอกที่มีฝาปิดสองด้านเป็นตัวถล่มตึกเป็นหลักครับโดยคิดถึงตำแหน่งการวางกระบอกเอาไว้ถึงสี่จุดด้วยกันจากนั้นจะทำการจุดระเบิดด้วยไฟฟ้ากระบอกทั้งสี่จะเกิดการระเบิดพร้อมๆกันนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้อยู่ห้องปฏิบัติการของสวรรค์อนันต์วิทยาสุโขทัยนะครับอุปกรณ์ของเราตึกที่พร้อมจะถูกถล่มอยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วก็การวางอุปกรณ์ตอนนี้เรียบร้อยอ่าน้องๆพร้อมนะครับประจำที่เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาละครับตอนนี้ทุกๆคนนั้นจะต้องเข้าอยู่ประจำที่ที่เราจัดเอาไว้ให้ครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการระเบิดนั่นเองแต่ด้วยการทดลองนี้ก็เช่นกันครับน้องๆนี่มั่นใจว่าการกระจายของก้อนอิฐนั้นจะไม่กระเด็นออกมาจากวงกลมรัศมี หนึ่งจุดห้า เมตรแน่นอนก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าจะทำได้จริงๆหรือไม่
พร้อมนะครับ
เอาละครับเพียงแค่การกดสวิตช์เท่านั้นการถล่มตึกก็จะเริ่มขึ้นกรรมการของเราก็เช่นเคยครับต้องหลบไปลุ้นอยู่ที่หลังกำแพงอย่างนี้แหละครับ
สับประยุทธ์ครับ
เอาละครับมาลุ้นกันว่าจะถล่มลงมาทั้งหมดหรือไม่
โอ้โหกระจุยเลยนะฮะ
กระจายเลย
ยินเสียงแบบนี้คือกระจุยกระจายนะครับโอ้โห ราบคาบเลยนะครับ
โอ้โหดูเหมือนว่าก้อนอิฐนี่กระจายออกมาเยอะมากเช่นกันครับอีกทั้งดูเหมือนว่าจะมีอยู่หนึ่งเสานะครับที่ไม่ล้มลงมาเพราะไปติดอยู่กับโครงสร้างอุปกรณ์ของน้องๆนั่นเอง มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ การระเบิดนั้นถือว่าเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสี่จุดนะครับและถ้าเสาอิฐนี่ไม่ไปคาติดอยู่กับเสาเหล็กของอุปกรณ์น้องๆก็ถือว่าได้ลุ้นยี่สิบคะแนนในส่วนของความสูงที่เหลือเลยนะครับเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าพวกเขาจะมีคะแนนติดมือไปบ้างหรือไม่
เอาไปครับปึ๊บ
สิบ
โอ้โหไม่อยากคิดเลยนะครับว่าสูงเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเป๊ะเลย
เกินไหมฮะ นี่ห้าสิบแล้ว ยังมีตัวเกินอยู่ตรงนี้อีกนะครับอีกนิดเดียวเองฮะไม่งั้นมีลุ้นห้าคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถือว่า ไม่มีคะแนนเลยครับโอ้โห
แม่น่าเสียดายมากๆครับที่ความสูงนั้นเกินห้าสิบเซนติเมตรทำให้ไม่มีคะแนนในการทดลองไปนั่นเองจากเสาอิฐหนึ่งเสาที่ไปคาอยู่กับอุปกรณ์ต้นนี้แหละครับแม่ถือว่าน่าเสียดายมากทีเดียว และตอนนี้ทั้งสองโรงเรียนก็ยังไม่มีคะแนนเลยครับต้องไปลุ้นกับคะแนนแนวคิดและการนำเสนอจากกรรมการของเราเลยแหละครับ
น้องๆจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะ ชอบตรงที่มีการอ้างอิง ทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยถ้ามีการอ้างอิงมาเนี่ย ถึงแม้เราจะไม่เข้าใจแต่อ๋อเขาอ้างอิงมาโอเค สงสัยว่ามันจะถูกต้อง อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
คือถ้ามีข้อมูลถ้ามีหลักฐานมีอะไรมา โอ้โหมันน่าเชื่อถือ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
มาถึงน้องๆจากสวรรค์อนันต์วิทยาวิทยานะคะ ออชอบตรงที่มีการใช้ตัวช่วยในการทำให้เรื่องราวที่เราพูดอยู่เนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และมันย่อยง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะบางทีเนี่ยในการที่เราพูดในเรื่องราวของวิชาการ ถ้าเราพูดวิชาการอย่างเดียวเนี่ย พี่ก็อาจจะหลับได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวช่วยเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ในบอร์ดในสไลด์เนี่ยมันเห็นภาพแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น
มีบางส่วนที่ผมคิดว่าเทคนิคเนี่ยคิดออกมาได้ค่อนข้างจะ มีส่วนคล้ายกันนะครับคิดว่าของสวรรค์อนันต์เนี่ยนะครับค่อนข้างตรงไปตรงมาคือตัดสินใจระเบิดทีเดียวตูมเดียวให้มันจบกันไปเลยนะครับแล้วก็จุฬาภรณ์เนี่ยก็จะมีข้อดีคือว่าเทคนิคค่อนข้างจะหลากหลายมีการประยุกต์หลายอย่าง มามาช่วยกันทั้ง มีการระเบิดข้างบนนะครับกับระเบิดข้างล่างโดยใช้วิธีการไม่เหมือนกันแต่ว่าไปก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงว่าทำให้การควบคุมยากควบคุมยาก นะครับเคยไปหน่อยหนึ่ง
ของทางจุฬาภรณ์เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาศึกษามาเป็นอย่างดีในการที่จะวางตำแหน่งตรงไหนดี เพื่อทำให้เกิดแรงในการหมุนเสาทำให้เกิดการเสียโครงสร้าง และทำให้เกิดการระเบิดที่แต่ละจุดเนี่ยใช้เวลาแตกต่างกันคนละคนละเวลากันนะครับ ก็ทำให้ระเบิดแต่ละแต่ละนัดของเขาเนี่ยออกแรงนิดหน่อย แล้วก็ทำงานได้เยอะ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเป็นพิเศษก็คือว่าวันนี้เขาพยายามที่จะคำนวณแรง ในการที่จะดูว่าระเบิดลูกหนึ่งสองลูกของเขาเนี่ยแรงขนาดไหนและควรจะวางตำแหน่งตรงไหนดี มันไม่อาจจะไม่ใช่การคำนวณที่ถูกที่สุดนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันเป็นก้าวแรกในการที่พยายามใช้ทฤษฎีมาจับกับการทดลองนะครับซึ่งผมก็ดีใจที่เห็นเด็กไทยทำสิ่งนี้ส่วนทางด้านอนันต์เนี่ย เขาพยายามที่จะหาเทคนิคที่จะทำให้แรงระเบิดของเขาเนี่ยไปได้แรงที่สุดอัดให้มันแน่นตรงขอบเสาจากเสาถึงเสาพอดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแรงระเบิดของเขาจะเห็นได้ว่ามันพอบึ้มทีแล้วก็กระจายกันรุนแรงจริงๆเลย
ในเรื่องของแนวคิดเนี่ย ทางสวรรค์อนันต์เนี่ยตีโจทย์ค่อนข้างดีนะฮะว่าในการเพิ่มแรงจากประทัดเนี่ยซึ่งเขาก็สร้างกระบอกแล้วก็มีการใช้เทปพันเกลียวซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่เก๋เก๋พอสมควรนะฮะแล้วก็ชอบประเด็นเรื่องตัดประทัดออก แล้วก็เสียบนะฮะเป็นลวดนะฮะนิโครมตรงนี้เข้าไปแล้วก็จุดระเบิดพร้อมๆกันเนี่ยแล้วโครงสร้างของเขาเนี่ยมันต้องระเบิดพร้อมกันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องตกลงมาในเวลาเดียวกันซึ่งตรงนี้ผมว่าเขาตีโจทย์ได้ดีมากนะฮะ ทางจุฬาภรณ์เนี่ยก็เรียกว่าไม่แพ้กันนะครับใช้แนวคิดของการมีกระบอกอัดนะฮะมีการยัดของเข้าไปแล้วก็มีแค่การเลือกตำแหน่งของ ประทัดนะฮะว่าทำยังไงให้เกิดแรงระเบิดมากที่สุดแล้วเขาก็บอกเราได้ว่าเขาได้ทดลองมาจริงผมว่าตรงนี้เป็นเป็นจุดเด่นเลยนะฮะที่ทางจุฬาภรณ์ เพชรบุรีเนี่ยทำได้ดีมากนะครับตรงนี้
ขอบคุณครับ
เอาละครับผลจะออกมาเป็นอย่างไรจะเป็นจุฬาภรณ์เพชรบุรีหรือสวรรค์อนันต์วิทยาสุโขทัยมาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
การเข้ารอบในครั้งนี้คือเข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับของวิทยาสัประยุทธ์ระดับประเทศนะครับและหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ได้แก่ทีม จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีครับ โอ้โหเอาละครับ จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีทำได้นะครับวันนี้ครับรับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท ยินดีด้วยนะครับโอ้โหดูสิครับโดดโลดเต้นเลยนะครับอีกทีนึงครับวันนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันคณะกรรมการก็ชื่นชมทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาจังหวัดสุโขทัยครับ วันนี้รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาทนะครับและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการติดตามรายการวิทยาสัประยุทธ์ย้อนหลังนะครับอยากรู้ว่าความรู้ความสามารถของน้องๆระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วิทยา ดอท ที วี นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณและขอแสดงความชื่นชมกับน้องๆทั้งสองทีมมากขอแสดงความยินดีและก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นคู่ที่มีความสูสีกันมากทีเดียวครับสุดท้ายก็เป็นจุฬาภรณ์เพชรบุรีที่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้สำเร็จสัปดาห์หน้าความเข้มข้นของการแข่งขันในรอบสี่ทีมสุดท้ายจะเริ่มต้นขึ้นการแข่งขันแบบพบกันหมด